สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิกทุกคน Scorpio ใครที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม วันนี้เราจะมาดูดวงภาพรวมของชาวราศีพิจิกกันแบบละเอียด ทั้งเรื่องตัวตน การงาน การเงิน ความรัก และคำแนะนำจากจักรวาล ถ้าพร้อมแล้ว ตั้งสติ หายใจลึกๆ แล้วเปิดใจรับพลังดีๆ ไปพร้อมกันนะครับ พลังตัวตนชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเป็นคนที่มีพลังภายในสูงมาก ภายนอกอาจดูนิ่ง เงียบ หรือเข้าถึงยาก แต่ภายในเต็มไปด้วยอารมณ์ ความรู้สึก และความจริงใจ คุณเป็นคนไม่พูดพร่ำทำเพลง ถ้ารักก็รักจริง ถ้าเชื่อใจก็ให้หมดใจ และถ้าเจ็บ คุณจะจำมันไว้เป็นบทเรียน ชาวราศีพิจิกไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่เป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะ และรู้ว่าควรเข้มแข็งตอนไหน เงียบตอนไหน และลุกขึ้นสู้ตอนไหน การงาน ในเรื่องการงาน ช่วงนี้ชาวราศีพิจิกอาจรู้สึกว่าต้องแบกรับความรับผิดชอบมากกว่าคนอื่น บางคนทำงานเกินหน้าที่ บางคนต้องแก้ปัญหาแทนคนอื่น แต่สิ่งที่คุณทำอยู่กำลังปูทางไปสู่ความก้าวหน้า แม้จะยังไม่เห็นผลชัดเจนในทันที มีเกณฑ์เกี่ยวกับงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือการเปลี่ยนบทบาทหน้าที่สำหรับใครที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงาน หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ดวงบอกว่าไปได้ แต่ต้องวางแผนให้รอบคอบ อย่าใจร้อน และอย่าตัดสินใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบ การเงิน เรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกอยู่ในเกณฑ์หมุนได้ แต่ยังไม่เหลือเก็บมาก รายจ่ายส่วนใหญ่มาจากภาระ ครอบครัว หรือเรื่องจำเป็นที่เลี่ยงไม่ได้ แต่ข่าวดีคือ คุณมีความสามารถในการหาเงิน และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ช่วงนี้ควรระวังเรื่องการให้คนอื่นยืมเงิน หรือการช่วยเหลือเกินกำลัง ถ้ารู้จักวางแผน เก็บเล็กผสมน้อย การเงินจะค่อยๆดีขึ้นอย่างมั่นคง ความรัก ในเรื่องความรัก ชาวราศีพิจิกเป็นคนรักลึก รักจริง และรักแรง คนมีคู่ ช่วงนี้อาจมีเรื่องให้คิดมาก ความเงียบ ความไม่เข้าใจกัน หรือการเก็บอะไรไว้ในใจ คำแนะนำคือ ลองเปิดใจคุยกันตรงๆ เพราะบางเรื่องอีกฝ่ายอาจไม่รู้ว่าคุณกำลังรู้สึกอะไร คนโสด มีเกณฑ์เจอคนที่เข้ามาแบบเงียบๆ อาจมาจากที่ทำงาน หรือคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว แต่ความรักครั้งนี้ต้องค่อยเป็นค่อยไป อย่ารีบร้อน เพราะถ้าใช่ เขาจะไม่หายไปไหน ด้านสุขภาพและพลังใจ ด้านสุขภาพ ชาวราศีพิจิกควรระวังความเครียดสะสม การนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ บางคนไม่ได้ป่วยกาย แต่ป่วยใจจากการคิดมาก ลองหาเวลาพัก อยู่กับตัวเอง ทำสิ่งที่ชอบ หรือปล่อยวางจากเรื่องที่ควบคุมไม่ได้บ้าง จำไว้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา คำแนะนำจากจักรวาล ไพ่หรือพลังที่ได้สำหรับชาวราศีพิจิก คือการเปลี่ยนแปลง สิ่งเก่าๆที่ไม่เหมาะกับคุณกำลังจะค่อยๆ หลุดออกไป เพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่ที่ดีกว่า อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะราศีพิจิกคือราศีแห่งการเกิดใหม่เสมอ คุณสามารถเปลี่ยนความเจ็บปวด ให้กลายเป็นพลังได้ดีที่สุด สุดท้ายนี้ ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกคน เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อในสัญชาตญาณ และอย่าลืมว่าคุณมีคุณค่ามากกว่าที่คุณคิด ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับนะคะ ขอให้พลังดีๆ อยู่กับคุณ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ Scorpio.